อ้าววอร์มหน่อยวอร์มหน่อยห่างกันมานานต้องยืดเส้นยืดสายกันสักนิดนะ
ชมรมดมยาหม่องตอนแข่งวอลเลย์กับทีมชาติตอนที่2จะว่าไปนี่ก็ฝึกมาหลายวันแล้วนะแต่ฉันก็ยังไม่ค่อยมั่นใจยังไงก็ไม่รู้แฮะ พี่เต้าหู้กับจูอีสองคนนี้ถ้าไม่เป๋อเหรอซุ่มซ่ามไปเองก็พอจะวางใจได้อยู่หรอกนะเพราะว่าเก่งทางกีฬากันทั้งคู่อยู่แล้ว ส่วนยายเค้กจุดเด่นมีอยู่เรื่องเดียวก็คือแรงเยอะแต่ดูเซ่ไม่ได้ใส่ใจจะฝึกซ้อมเลยสักนิดเดียว ส่วนน้องแว่นที่มาใหม่ ถึงจะเคยอยู่ชมรมวอลเลย์มาก่อนแต่ดูท่าทางแล้วพึ่งพาไม่ค่อยจะได้เลยแฮะ
อ้าวรับนะ
โค้ชคะช่วยสอนเสิร์ฟหน่อยได้ไหมคะเนี่ยยังเสิร์ฟไม่ข้ามเลยอะ
เอ๊ะ นั่นไงพอดีเลยเพื่อนที่มาใหม่กำลังจะเสิร์ฟพอดีให้เขาสอนได้เลยนะ
อ๋อได้ค่ะไม่ยากค่ะก็แค่ยื่นมือออกไปข้างหน้าโยนบอลขึ้นไปตรงๆแล้วก็ตบไปตรงๆแบบนี้เลยนะคะ โอ้โหไม่ธรรมดาเสิร์ฟอย่างสวยอะสมแล้วที่มาจากชมรมวอลเลย์นะดีงามมาก โค้ชคะแบบนี้เรามีทั้งหมด5คนแล้วรวมโค้ชด้วยก็เป็น6แบ่งทีมกันเล่นเถอะค่ะ
เลอก็ดีนะฉันเองก็ไม่เคยเล่นวอลเลย์มาก่อนด้วยน่าจะสนุก
เอ๋อ๋อมุกตลกแหมโค้ชเนี่ยมีอารมณ์ขันจังเลยนะคะเป็นนักกีฬาทีมชาติวอลเลย์มาก่อนแต่ไม่เคยเล่นวอลเลย์แหมตลกจังเลยนะ
ใครบอกกันเล่าว่าฉันเป็นนักกีฬาทีมชาติวอลเลย์นะ
เอ๋
ฉันเป็นนักกีฬาเปตองทีมชาติต่างหากเล่าเนี่ยฉายาตีทะลุแก่นจากนรก
ลูกแรก ลูกนี้คอนโด จุกจับ แล้วใส่คาครับ
เป็นยังไงท่าสวยใช่ไหมะ
ว้าวสุดยอดเลยอะเดี๋ยวอะไรสิ เป็นนักกีฬาเปตองโค้ชเป็นนักกีฬาเปตอง
อ้าวก็ใช่นะสิอะว่าแต่เพิ่งรู้กันเหรอ
หมดสิ้นแล้วชีวิต
เฮ้ยมันเป็นอย่างนี้ไปได้ยังไงนะเนี่ยเฮ้ยนอนต่อดีกว่า
แม่อย่าทำซึมเศร้าเหงาหงอยไปอย่างนั้นเซ่ทุกกีฬามันก็มีพื้นฐานเดียวกันหมดนั่นแหละนะ
อะฮัลโหลคุณพ่อเหรอนะคะ
โหลสองโหลลูกโทรมาตังหมดหรือเปล่าพ่อว่างๆอยากจะโอนสักล้านสองล้านนะว้าฮ่าฮ่าฮ่า
ไม่ค่ะคือโค้ชเล่นวอลเลย์ไม่เป็นค่ะเป็นโค้ชเปตอง
อ้าวกับพ่อรู้จักแค่โค้ชเปตองนี่นะเล่นที่หน้าอำเภอด้วยกันบ่อยๆมันก็กีฬาลูกกลมๆเหมือนกันนั่นแหละนะ
<laughs> เหรอคะ
เอานะเอานะใช้คนนี้ไปนั่นแหละ เดี๋ยวพ่อต้องวางสายแล้วนะพอดีต้มหมาม่าไว้บาย
หมดกันโดนตัดงบชมรมแน่นอน
เฮ้ยไม่เอาหน้าเด็กๆเชื่อฉันฉันมั่นใจว่าฉันจะพาพวกเธอไปสู่ความสำเร็จได้อย่างแน่นอนยิ่งตอนนี้มีคนที่เล่นเป็นเบสิกดีมาร่วมทีมแล้วต้องพัฒนาได้อย่างก้าวกระโดดแน่ๆเนี่ยดูสิดูน้องแว่เป็นตัวอย่างซะ
89 90 91สำหรับฉันแล้วขอแค่ได้เล่นวอลเลย์ก็พอใจแล้วล่ะค่ะ
เยี่ยม
และแล้วเวลาก็ผ่านไปอย่างรวดเร็ว
<laughs> เวลาที่รอคอยก็มาถึงแล้ว เชิญรับชมการแข่งขันระหว่างทีมชาตินี้กับทีมที่ไม่มีหวังอะไรเลยจนถึงชาติหน้า จัดการแข่งขันโดยฉันเอง <laughs> เอาล่ะแนะนำตัวผู้เข้าแข่งขันฝ่ายแรกประกอบด้วยผู้เล่นอนาคตทีมชาติและโค้ชมืออาชีพทั้งสวยแล้วก็เก่งซะด้วยภายใต้การบริหารของผอ.สุดอัจฉริยะก็คือฉันนั่นเอง และอีกทีมจากชมรมเรื่องลึกลับหรือฉายาชมรมดมยาหม่องประกอบด้วยผู้เล่นที่ไม่เคยเล่นวอลเลย์มาก่อนเลยด้วยซ้ำ อ้าวแล้วยายนั่นนะทำไมถึงใส่ชุดอยู่บ้านมาเล่านี่มันโรงยิมนะไม่ใช่ร้านหมูกระทะนะ
พอดีแม่เอาไปซักแล้วยังไม่แห้งเลยค่ะอาจารย์
แล้วนั่นสมาชิกใหม่รากมาจากไหนกันละนั่นนะ
เอ๋นั่นน้องคนนั้นเขาเคยอยู่ชมรมวอลเลย์มาก่อนค่ะแต่มีปัญหาด้านสุขภาพก็เลยลาออกไปแล้วล่ะค่ะอาจารย์สดุดี
<laughs> นี่มันทีมอเวนเจอร์รวมคนคนไม่ได้เรื่องนี่นะ <laughs> พวกเธอเนี่ยนะสร้างความขำขันให้กับฉันได้เป็นอย่างมากเลยทีเดียวเชียวล่ะ เอาล่ะเริ่มกันเลยก็แล้วกัน5 ลูก 3-0 ไปเลยฉันไม่มีเวลาเยอะเริ่มได้
อ้าวแล้วนี่โค้ชไปไหนซะแล้วล่ะไม่มาวางแผนกันก่อนเหรอไปนั่งอยู่กับโค้ชฝั่งโน้นแล้วค่ะ
อุ้ยตายสวัสดีครับผมเป็นอดีตนักกีฬาทีมชาติประเภทเปตองเดี่ยวสลับมือตอนนี้มาฝึกวอลเลย์ให้กับเด็กๆกลุ่มนี้นี่เองยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับอะเฮ้ย
<laughs> กลิ่นตัวแรงซะด้วย <laughs> ค่ะ
และฉันเองจะมาเป็นกรรมการในวันนี้ด้วยเอาล่ะฝ่ายทีมชาติเริ่มได้
เอาล่ะเริ่มได้เต็มที่นะเด็กๆมาเลย
พี่เต้าหู้สุดยอดเซตค่ะฮึบ
โค้ชคะอันนี้ตบได้เลยเปล่าคะ
ว่าแต่คุณครูเนี่ยบรรจุที่นี่นานหรือยังครับผมไม่เคยเห็นหน้าเห็นตามาก่อนเลยบ้านผมอยู่หน้าตลาดนี่เองแล้วนะครับ
ตาย <laughs> ค่ะโค้ชคะ
อะไรนะ
เจ้ยไม่ทันแล้ว
แม้แต่กฎวอลเลย์ก็ยังไม่รู้จักเลยยังงั้นเหรอแบบนี้มันก็เล่นไม่เป็นเลยนี่หว่า สนุกจังเลยว้ายเอาล่ะฝ่ายยาหมองเสิร์ฟมั่ง
แว่นเสิร์ฟนะไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องเครียดนะเล่นแบบที่เธอเล่นได้ก็พอ
เข้าใจแล้วค่ะเสิร์ฟเลยนะคะ เฮ้ยแว่นสุดยอดเลย
ดีมากเด็กๆขอเน้นๆแบบแน่นๆเลยนะ
เฮ้ยแย่แล้วสิบล็อกไม่ถึงฉันเองค่ะ สุดยอดมากแว่น
อุ๊ยตายตายจริงๆน้องแว่นก็เบสิกดีมากเลยนี่นะชักจะเสียดายที่ลาออกไปซะแล้วล่ะสินะเนี่ย
นั่นอาจจะเป็นการฝึกฝนอย่างถูกต้องจากผมเปตองกับวอลเลย์มันก็พื้นฐานเดียวกันนั่นแหละครับ เฮ้ย
ใครถาม ล้นไปหน่อยล้นแล้วเด็กๆตบฝังเลย
อ้ายพุ่งมาทางนี้เต็ม
เจนระวังฉันเอง อีกแล้วทำไมฉันถึงได้มีแต่บทเจ็บตัวล่ะเนี่ย
สวยมากค่ะเดี๋ยวเซตรู้เรื่อง
จังหวะนี้แหละสาวน้อยคาปิบาร่าแสดงพลังแฝงของเธอออกมาซะ
ตบเลยเปล่าคะ
ตบโลด
โอ้โหมีแปลงร่างเป็นแอนิเมชั่นด้วยไม่ธรรมดา
โดดสูงแบบสุดๆ
ไอ้โกงเปล่าเนี่ย
ตบละจ้า
เอ๊ะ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  แบบนี้ละสุดยอดตีแก่นกระจาย
สุดยอดเลยเค้ก
นั่นมันไม่ลงไม่ใช่เหรอเสียแต้ม
โรงยิมของฉันตัดงบตัดงบมันไม่ต้องทงต้องแข่งมันแล้ว ตัดงบจนกว่าจะซ่อมโรงยิมของฉันเสร็จ
เนี่ยดีนะที่พ่อจูอีมาออกตังซ่อมโรงยิมให้ครูใหญ่ก็เลยเกรงใจหาเรื่องยุบชมรมเราไม่ได้ ว่าแต่เค้กพลังสุดยอดมากค่ะ
ทำไมยายเค้กถึงได้มีเวอร์ชั่น 3D อยู่คนเดียวนะ ฉันก็อยากจะมีมั่งจะได้เท่ๆ คนดูชอบ ก็คนทำเขาขี้เกียจนะเซ่แค่นี้เขาก็ทำไม่ทันแล้วอ่ะ <laughs>
อะฮึบอะฮึบอะฮึบ โกยมาให้หมดแสดงความสามารถเก็บมาหมดแล้วครับครู
เอาล่ะ ดีมากๆเลยหนูแว่นเก่งมากเลยนะ ฝึกต่อไปฝึกต่อไป
เก็บบอลมาหมดแล้วครับจะให้วางตรงไหนดีครับจะให้ช่วยโคชชิ่งก็บอกมาได้เลยนะครับอยากอยู่แบบใกล้ชิด
โอ้โห ไม่เป็นไรค่ะ ไปเล่นเปตองเธอค่ะ
แหมแหมไม่ต้องเกรงใจทีมชาตินะครับ
สุดท้ายแว่นก็ได้กลับไปอยู่ชมรมวอลเลย์เหมือนเดิม พิสูจน์แล้วว่าโรคหอบหืดไม่ได้เป็นอุปสรรคใดๆ ส่วนพวกเราก็หาอะไรทำตามคอนเซปต์ชมรมดมยาหม่องต่อไปเรื่อยๆ จบตอนแล้วจ้า
ขอบคุณรูป fan art น่ารักน่ารักจากน้องรัฐศาสตร์น้องไข่มุกและน้องเมย์ด้วยนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Spooky TV กันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรายังไงล่ะ กดเลย กดให้หน่อย ขอบคุณจ้า